สวัสดีครับ วันนี้ผมนุรถไถมือสอง มี ISEKI เก่าญี่ปุ่น เป็น TS 2202 เป็น 22 แรง 2 เพลา ตัวนี้มาจากค่ายครับ ค่าย ISEKI ตัวนี้เป็นค่าย ISEKI ครับ 22 แรง ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel รถเก่าญี่ปุ่น จอดตากหิมะนานไปหน่อย นี่ 4 ล้อเราทำไปแล้ว เครื่องยนต์ 2 สูบครับตัวสั้นๆเลยคล่องตัวมากๆเลยตัวนี้ เครื่องยนต์ 2 สูบ TS หาอะไรง่ายๆ บ้านเราเยอะ เป็นตัวยอดนิยมในบ้านเราก็ได้เลยครับ ก็ว่าได้เลย ISEKI นี่ เดี๋ยวพาชมจากบนลงล่างนะ มีกระจกมองหลังด้วยคันนี้ ถังน้ำมันอยู่ข้างบน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ 22 แรงม้า ใช้งานไป 1,357 ชั่วโมงเดิมๆคันนี้ ยางเดิมติดรถ 8.3 22 ของบิดโตน ยางหน้าก็จะเป็น 6 ขอบ 14 ครับ พาชมเครื่องยนต์กันเลย นี่ครับ คู่มือ บอกรายละเอียดต่างๆยังอยู่ แต่อ่านไม่ออกหรอก ภาษาญี่ปุ่น เครื่องยนต์ 2 สูบครับ 2 สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ข้างหน้านี้คือหม้อกรองอากาศ นี่ก็จะเป็นไฟหน้า ตรงนี้มีผุบ้าง จอดตากหิมะ ก็เดิมๆนะคันนี้ มีไม้ค้ำฝาโปร่งอย่างดีเลย ลองติดเครื่องกันครับ คันนี้เครื่องดีมาก ไม่ต้องเผาหัวเลย สตาร์ทได้เลย ก่อนสตาร์ทก็เหยียบคลัตช์นิดนึง เครื่องดีมากๆเลยคันนี้ รถสด ดูน้ำเบิ้ลหน่อยต่อไปดูไอระบายเครื่องยนต์ เบิ้ลหน่อย เครื่องดีครับ ไม่มีไอระบาย ดูไฟหน้าครับ ไฟตาม ไม่ติดหรอก เดี๋ยวไฟตาม ไฟสูง โอเค ขอฟังเสียงแตรหน่อย ถัดไปจะมาดูเป็นระบบ PTO ครับ สี่เกียร์เลยไล่เลยหนึ่ง พอ สอง สาม สี่ ตัวนี้ระบบ PTO จะเป็น4 speed ครับระบบ PTO เป็น4 speed นะฮะมีแค่ที่เลือก4เกียร์ ยกหาง หางหลังสามารถ ยก เลี้ยงได้ครับ ปรับระดับความเร็วการลงของหางได้ วางหาง ยก โอเค ถัดมาดูที่ระบบเกียร์นะครับ คันตัวนี้เป็น four เป็น high เป็น four ครับขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อ นี่จะเป็นขับ4นี่จะเป็นขับ2ตัวนี้จะเป็น low high เกียร์ low เกียร์ high นี่เป็น low อันนี้เป็น high ช่องนี้ก็จะเป็น low high เหมือนกันฮะแต่จะมี low mid high คือความเร็ว3ระดับนี่เร็วสุด กลาง ช้าสุด M กลาง slow เยอะมาก เดี๋ยวลองขี่กันเลย เงียบๆเลยคันนี้ เกียร์ท้ายเงียบๆ เบรกดีๆเบรกดีมากเลยคันนี้ ตัวเล็กๆนี้วิ่งเร็วครับ คันนี้เดินหน้าไวเหมือนกันฮะคันนี้ เดี๋ยวลองถอยดู เงียบๆไม่หอน ถอยเงียบๆกันเลย อันนี้เครื่องเกียร์ท้ายดีครับ PTO ใช้ดี ไฮดรอลิกก็ดี ใช้งานได้ทุกระบบเลยเครื่องเกียร์ท้าย PTO ไฮดรอลิกเพลาหน้า เกียร์3เลยนะฮะ วิ่งเร็วครับหลังถนน เบรกอยู่ข้างเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตั้งให้ใหม่ เบรกมันดีกันนี้ปกติอ่ะ อ๋อเบรกข้างเดียว เฮ้ยเหยียบสองข้างเลยเบรกอ่ะ ลองใหม่ลองใหม่ลองเบรกใหม่ ลองใหม่เดี๋ยวลองเบรกใหม่ เบรกดีคันนี้เบรกดีคือเมื่อกี้มันเหยียบข้างเดียว ใส่โฟให้ดูหน่อยใส่โฟแล้วก็วิ่งแล้วก็ลองเบรกดู นั่นแหละใส่โฟ ลองวิ่งดู เบรกหัวที่หัวต่ำ เดี๋ยว กระจังหน้าหลุดไปแล้ว โอ้โหแบต เบรกดีจริงๆคันนี้เดี๋ยวให้ลองโฟ test four เลย เดี๋ยวลองเลย เดี๋ยวลองเบรกลอง four ดูลอง four โอ้ตะกุยสี่ล้อกันไปเลย โอเค ถอยเก็บได้เลย เอาเก็บเข้าที่ก่อน ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0822388443 เบอร์ไลน์ก็ 0822388443 เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยครับ ก็ เหมาะมากกับทำรุ่นมันยกล่องมันหยอดข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดคันนี้ ก็เหมาะมากกับงานไร่ครับเพราะว่าช่วงล้อมันแค่เมตร 10เล็กๆน่ารักเลย ก็กำลังเหลือเฟือ22แรงรับประกันเลยว่าแรง ถึงจะเป็นเครื่องยนต์2สูบแต่พละกำลังอึดครับ อึดรอบจัด ก็ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ <laughs> ท่านใดดูรถตัวจริงได้ที่ ตำบลหนองทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็สตาร์ทง่ายๆกันเลยเมื่อกี้สตาร์ทก็ลืมดึงลืมปล่อยตัวดึงดับครับ เดี๋ยววัดกันระยะให้ดูครับระยะ ล้อหลังก็อยู่ที่110ระยะล้อหลังอยู่ที่110เซนครับ ทำรุ่นข้าวโพดหยอดข้าวโพดสบายๆเลยคันนี้ เดิมๆเก่าญี่ปุ่น อาจจะมีผุบ้างแต่รับประกันเลยครับเครื่องเกียร์ท้าย PTO ไฮดรอลิกเพลาหน้าใช้งานได้ทุกระบบ ก็ฝากด้วยครับ ISEKI TS2202 22 แรง 2 สูบ ขับเคลื่อน4ล้อเก่าญี่ปุ่น สำหรับวันนี้ผมนุรถไถมือสองก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ